I've been watching you. At night, I think of you.
อ่างน้ำร้อนๆหรือน้ำต้มมาม่า และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณพยายามจะโหลดอะไรบางอย่างแต่มันมีไวรัส แล้วแต่พบไวรัสบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ มึงจะพบหายนักหนาวะ เฮ้ยกลับมาหยุด แม่งเอ้ย ไปไหนแล้ววะ โคตรเนียนเลย
Life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie.
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณอยู่บ้านคนเดียวครั้งแรก แม่ง แต่ยาสีฟันแล้ว ตอนเราชนะ เฮ้ย หล่อเลยโคตรเทพ เมื่อเราแพ้ แม่งเกมแม่งกาก และนี่คือบรรยากาศในห้องเมื่อคุณดูสารคดีสัตว์โลกกับเพื่อน
They hang out together in small, comforting huddles.
แม่งกูจะหลับละ จู่ๆก็อยากกินไอศครีม อือหือ ช้อนกู ตั้งแต่ชีสหมดละ ตอนนี้แม่งช้อนงอ กูอยู่นี่เพื่อน